สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะเด้อมื้อนี้ครัวนางน้อยชาแนล คุณยายเพิ่นกำลังคั่วปลาค่ะพี่น้องมื้อนี้สิต้มปลาข้อใหญ่ สิต้มกิน ข้าวกินอย่างน้ำตอนแรกนี่แหละค่ะ พี่น้องมื้อนี้เฮาสิต้มปลาข้อค่ะ คุณยายเพิ่นคั่วเมื่อกี้นี่ โตเกือบโลพุ่นละค่ะ ใส่หอมใส่หยัง กำลังตั้งหม้อต้มบ้านๆเฮานี่แหละค่ะบ่ได้ ใส่หยังหลาย ข้างหม้อต้มแล้วค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่มะขามเปียกใส่มะเขือเทศลงไปนำค่ะพี่น้อง คุณตาเราใส่เกลือใส่หยังลงไปแล้ว ต้มธรรมดาเฮานี่แหละค่ะสิจ้ำแจ่วสิแจ่วจ้ำ น้องน้ำเดือดดูเดือดค่ะขนาดหอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยค่ะ
โอ้ยเนาะ
เสียงยังมีสอดแทรกเลยค่ะ เอาแบบธรรมชาติเลยเด้อค่ะ ผ่อนไฟลงจักหน่อย น้ำเดือดแล้วก็คือสิได้ปลาลงแล้วค่ะ
ลงมาใจสิ
กำลังใส่ปลาลงแล้วค่ะ เทปลาลงแล้วค่ะ นึกถึงได้ตะกี้ข่าปลาโบตายค่ะพี่น้อง โดดจุดเลยล่ะ โดดใส่หม้อต้มออกจากหม้อต้ม พักอันนี้ลงก่อนเลยค่ะ เดือดค่ะกำลังเดือด พี่น้องหอมขนาดเลยค่ะ เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มปลาข้อใหญ่เด้อค่ะ เด้อมื้อนี้ มากินมาแซ่บน้ำกัน ครัวนางน้อยชาแนล ซิมแล้วค่ะ รสชาติมันต้องออกเปรี้ยวๆส้มๆบ้านเฮาล่ะค่ะ ต้มส้มป่านี่แหละค่ะ มันจังแซ่บ มะขามเปียกมะเขือเคือ น้ำปลา ความนัว แต่น้ำแจ่วนี่คุณตาแล้วหมักใส่แค่พริก ซอยพริกกับน้ำปลาใส่มะนาวนิดหน่อยแค่นั้นแหละค่ะ เพิ่งดูพี่น้อง โอ้คักขนาด ปลาข้อใหญ่เฮา
อร่อยนี่ จริงนี่
ต้มปลาช่อนของเรา กินกับข้าวเหนียวใหม่ค่ะนึ่งข้าวเหนียวใหม่อยู่พอดีเลย
โอ้ยถือไว้
คนปกติทุกอย่างนะมันไว้
มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกันได้มั้ย
จูบุยใส่เข้าดิ
<laughs> กะยะแล้วมีแต่ข้าวเย็น
นี่แต่ข้าวเย็นนะ
ข้าวไหม้ได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นแบบ
ถ้าก่อนใส่มันบ่เป็นอย่างนี้
มันอุ่นได้แค่เทื่อเดียว
เป็น มันเย็น
กินแหนมนำกินนี่แหละค่ะน้ำจิ้มก็เห็ดง่ายๆ
อะไรหรอ
ต้มปลาค่ะ มากินมาแซ่บนำกันเด้อค่ะ
ค่ะ